สวัสดีครับผมนายประวิทย์ใหม่จันทร์นะครับที่มาชอบพระเครื่องก็ใจรักครับใจรักพระเครื่องรู้ตัวว่าเริ่มชอบก็อายุประมาณ 18 เสน่ห์ของพระเครื่องนี่คือความสวยงามของพระครับองค์ที่บูชาเป็นพิเศษก็หลวงปู่ภูวัดท่าล่อครับความพิเศษของการเลี่ยมพระของร้านผมก็คือสามารถเลือกแบบเลือกสีแล้วก็เป็นงานไม้มงคลครับรถที่ผมใช้ทุกวันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max 1.9 ปี 2018 ครับปกติใช้รถคันนี้ก็ออกไปซ่อมงานบ้านลูกค้าทั่วไปครับวันหนึ่งวิ่งไกลสุดประมาณ100 กว่ากิโลครับรถพอใช้งานมา 7 ปีก็เริ่มมีปัญหาอืดพอจะแซงก็แซงไม่ค่อยขึ้นเหตุผลที่ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือเห็นจากในเพจ XO นี่แหละครับเลย inbox เข้าไปถามเขาเลยให้สั่งกับตัวแทนใกล้บ้านอีกอย่างคือมั่นใจในมาตรฐานของ HKS อยู่แล้วด้วยครับจากที่ลองใช้ก็บอกตรงๆเลยว่ายังไม่เห็นผลขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกว่ารถมีการตอบสนองที่ดีขึ้นครับเวลาเร่งแซงก็ไม่ต้องลุ้นมากเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ต้องดูกันไปยาวๆอยากจะบอกคนที่อยากลองใช้แต่ยังลังเลอยู่นะครับรถที่เราใช้งานทุกวันก็ต้องดูแลให้ดีอยู่เสมอครับผมเพราะถ้าหัวฉีดพังมันก็ซ่อมแพงอยู่เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งครับผมบำรุงรักษาสมรรถนะรถเราให้ดีอยู่ตลอดครับมันอาจจะไม่ดีเท่าเหมือนรถใหม่แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยราคาก็ไม่แพงวิธีใช้ก็ง่ายครับเวลาเราเติมน้ำมันทุกครั้งเราเทผสมใส่ลงไปได้เลย HKS DDR GT ของดีที่ผมอยากให้คุณได้ลอง
HKS ddrgt สารทำความสะอาดหัวฉีดและวาล์ว ID เพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ ลดการปล่อยมลพิษ ป้องกันการสึกหรอ และยืดอายุเครื่องยนต์ มีสารเพิ่มการหล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน ช่วยให้สตาร์ทติดง่าย เครื่องยนต์เดินเบาไม่กระตุก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ได้ที่แฟนเพจ HKS Thailand มีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ